ในสมัยที่ผมยังเป็นนักศึกษาคณะบริหารธุรกิจอยู่ ตอนปีสี่เราทุกคนจากทุกสาย ไม่ว่าจะเป็นการเงิน การตลาด บัญชี หรือการบริหารอื่นๆ จะต้องเรียนวิชาที่ชื่อว่า strategy หรือว่ากลยุทธ์ มันคือการเอาวิชาต่างๆที่โรงเรียนมาตลอด สี่ ปี มาผสมปนเป เลือกใช้ตรงโน้นนิด ตรงนี้หน่อย เพื่อวางแผนกลยุทธ์ให้กับธุรกิจจริงๆครับ ในช่วงนั้น ราวๆ สิบ ปีที่แล้ว โลกเข้าสู่ยุคแห่งการแข่งขันเต็มตัว วงการธุรกิจได้เปลี่ยนผ่านจากยุคแห่งอุตสาหกรรมการผลิต มาเป็นการตลาดยุคใหม่ที่ให้ความสำคัญกับเรื่องของการสร้างแบรนด์ให้คนจดจำได้ มันคือยุคที่คนเริ่มมองหาตลาด Blue Ocean หรือว่าน่านน้ำสีครามครับ ในโรงเรียนสอนธุรกิจเราถูกปลูกฝังให้ขายสินค้าคุณภาพดีให้กับกลุ่มเป้าหมายที่มีคุณภาพ โดยการสร้างแบรนด์ให้แข็งแกร่ง สร้างตัวตนให้คนจำภาพได้ เพื่อให้ขายสินค้าได้ในราคาสูง มีกำไรที่ดี และแน่นอนกำไรที่ดีก็จะวนกลับเข้ามาช่วยให้เราสร้างแบรนด์ให้เติบโตยิ่งขึ้นไปอีก และเราก็เข้าใจกันไปผิดๆว่านั่นคือตลาด Blue Ocean ครับ ก่อนจบคลาสเรียนกลยุทธ์ อาจารย์จะให้จับกลุ่มกันเพื่อเล่นเกมจำลองธุรกิจ เกมนี้แต่ละกลุ่มจะบริหารบริษัทหนึ่งบริษัท ซึ่งทุกกลุ่มจะขายสินค้าแบบเดียวกันหมด ตัวเกมจะดำเนินเป็น turn หรือเป็นครั้งครับ โดยที่ในหนึ่ง turn บริษัทจะต้องตัดสินใจเลือกตัวเลือกต่างๆในการบริหาร เช่น ตั้งราคา งบประมาณการตลาด คุณภาพสินค้า และอื่นๆ ซึ่งผมก็จำไม่ค่อยจะได้แล้วล่ะว่ามันเล่นยังไง จำชื่อเกมก็ไม่ได้อีกต่างหาก ต้องขออภัยด้วยนะครับ เมื่อบริษัทตัดสินใจเสร็จ ก็จะกดยืนยัน และเมื่อทุกบริษัทยืนยันแล้ว เกมก็จะประมวลผลแล้วแสดงผลประกอบการของ turn นั้นๆ เรียงตามลำดับบริษัทที่ทำได้ดีที่สุด ไปจนถึงบริษัทที่ห่วยที่สุด ผลประกอบการจะมาในรูปคะแนน และโชว์ให้เห็นว่าบริษัทไหนให้ความสำคัญกับเรื่องอะไรบ้าง จะว่าไปแล้วมันก็หน้าตาคล้ายๆข้อมูลผลประกอบการที่เผยแพร่ให้เราเห็นได้จากบริษัทในตลาดหลักทรัพย์นั่นแหละครับ แล้วพอมา turn ใหม่ บริษัทก็ต้องตัดสินใจอีกครั้ง โดยการดูว่าจะปรับกลยุทธ์ยังไงดีให้ชนะบริษัทคู่แข่ง พอครบทุก turn ผมก็จำไม่ได้ว่ากี่ครั้งแล้ว คราวนี้ก็จะได้ผู้ชนะครับ เกมนี้ค่อนข้างจริงจัง เพราะอันดับในตารางเกมจะส่งผลต่อคะแนนของวิชาเรียนนี้ และอันดับหนึ่งก็จะได้คะแนนเต็มครับ แน่นอนว่ามีการเล่นกลเล็กๆน้อยๆเกิดขึ้น คือคลาสของวิชานี้มันมีหลายห้องเรียน จึงมีคนที่ได้เล่นก่อนมา spoil ให้ฟังล่วงหน้าครับ เพื่อนผมที่ได้เล่นก่อนมาเล่าให้ฟังว่า กลยุทธ์ที่เขาใช้แล้วทำให้เขาได้จบอันดับต้นๆก็คือ Blue Ocean นี่แหละครับ ทำสินค้าคุณภาพดี ขายราคาแพง ใส่งบการตลาดสร้างแบรนด์เข้าไปเยอะๆ อาจารย์จะเล่นด้วยนะครับ แต่แกก็จะวางแผนกลางๆ ให้จบอยู่กลางๆตาราง เหมือนตั้งใจให้นักเรียนได้คะแนนดีนั่นแหละครับ สบายเลยสิครับงานนี้ผมคิดในใจว่าเตรียมตัวได้คะแนนเต็มได้เลย แล้ววันที่จะได้เล่นเกมก็มาถึงครับ วันนั้นเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันบางอย่างทำให้อาจารย์มาช้า นักเรียนทุกคนต้องนั่งรออยู่ในห้อง พออาจารย์มาถึงก็มาในสภาพฉุนเฉียวทีเดียวครับ ไม่มีใครรู้ว่าอาจารย์เจออะไรมา อาจารย์ไม่พูดพร่ำทำเพลง สั่งให้ทุกคนเริ่มเกมทันที บริษัทของผมก็ทำตามแผนการ Blue Ocean เลยครับ สินค้าคุณภาพดี ราคาแพง สร้างแบรนด์ ใส่งบการตลาด turn ที่หนึ่งผ่านไปผลปรากฏว่า บริษัทของผมอยู่เกือบท้ายตาราง พวกเรางงกันอยู่สักพักก่อนจะเริ่มเข้าใจว่า กลุ่มอื่นๆมันก็ฟังเพื่อนเล่ามาเหมือนกันนี่หว่า ทุกบริษัททำสินค้าคุณภาพดี ราคาแพง สร้างแบรนด์กันหมดเลยครับ อันดับในตารางมันเลยเรียงตามลำดับที่ว่าใครตั้งค่าแต่ละส่วนได้ดีกว่ากัน โดยที่แต่ละบริษัทมีคะแนนเหลื่อมกันอยู่แค่นิดเดียว ก็แน่ละสิ วางแผนบริหารธุรกิจเหมือนกันหมดนี่นา แต่ไม่ใช่สำหรับอาจารย์ที่กำลังหงุดหงิดครับ เพราะตอนนี้แกนำโด่งแบบไม่เห็นฝุ่นอยู่อันดับที่หนึ่งเลย turn ถัดไปจนถึง turn ท้ายๆ แต่ละกลุ่มก็พยายามปรับตั้งค่าตัวเลขเปลี่ยนไปเรื่อยๆ เพื่อให้คะแนนดีขึ้น แต่ยังอยู่ในกรอบวิธีคิดแบบ Blue Ocean ตามที่พวกเราเข้าใจกัน จบเกมบริษัทของผมโชคดีได้อันดับสามครับ และแน่นอนอาจารย์ได้ที่หนึ่ง คลาสนั้นไม่มีใครได้คะแนนเต็ม พอจบคลาสทุกคนจะได้เห็นตัวเลขผลประกอบการของบริษัททุกบริษัทที่ลงเล่น ไอ้จริงๆด้วยครับ ทุกบริษัทแม่งขายของดีราคาแพงสร้างแบรนด์กันหมดเลย มีอยู่แค่คนเดียวที่ไม่ได้ทำแบบนั้นก็คืออาจารย์นั่นแหละครับ และอาจารย์ก็สรุปบทเรียนไว้ว่า ก็พวกคุณขายของคุณภาพกันหมดเลย ผมก็เลยไม่สร้างแบรนด์ขายของถูกแค่นี้เอง ตอนนั้นเองที่ผมค่อยเข้าใจว่า Blue Ocean มันไม่เกี่ยวกับคุณภาพ ไม่เกี่ยวกับราคา ไม่เกี่ยวกับแบรนด์อะไรทั้งนั้น มันคือการสร้างความแตกต่างหรือ differentiate เพียวๆครับ Different is always better than better แตกต่างดีกว่า ดีกว่าเสมอ สิ่งที่ผมได้เรียนรู้จากนักธุรกิจเก่งๆทั่วโลกก็คือ แต่ละคนมีวิธีที่แตกต่างกันครับ ความสำเร็จมันไม่ได้เป็นเส้นทางที่ตายตัว เพราะเอาเข้าจริงๆแล้ว แค่คำว่าความสำเร็จสำหรับแต่ละคนก็ยังมีค่าไม่เท่ากันเลย แต่ถ้าพูดถึงการโฆษณา มีอยู่หนึ่งเรื่องที่การันตีความสำเร็จและล้มเหลวได้แน่นอน ความแตกต่างครับ คู่แข่งมันเยอะอะครับ โดยเฉลี่ยคนเราเห็นโฆษณาหลายหมื่นชิ้นต่อวันเลยทีเดียว จนพวกเราทุกคนพัฒนาทักษะที่เรียกว่า advertising blindness หรือตาบอดเมื่อเห็นโฆษณาขึ้นมา เราพร้อมจะเลื่อนนิ้วผ่านแอดทันที วิธีเดียวที่คนทำโฆษณาอย่างเราจะหยุดความสนใจของกลุ่มเป้าหมายได้ ก็คือต้องสร้างความแตกต่างครับ เปล่าครับ ไม่จำเป็นต้องหาสินค้าใหม่ที่ไม่เคยมีใครขายมาก่อน คือถ้าทำได้มันก็ดีแหละครับ แต่มันไม่เกี่ยวกับคอร์สนี้ คุณแค่ต้องสื่อสารออกไปให้มันแตกต่างครับ จะสื่อสารยังไงให้แตกต่าง ก่อนอื่นเราต้องรู้จักกับองค์ประกอบต่างๆของคอนเทนต์โฆษณาก่อนครับ แล้วเราจะได้รู้ว่าจะสอดแทรกความแตกต่างลงไปที่จุดไหนได้บ้าง ถ้ามองว่าโฆษณาคือการนำเสนอสินค้า คอนเทนต์โฆษณาจะประกอบด้วยส่วนหลักๆที่สามารถทำให้แตกต่างได้สามส่วนครับ หนึ่ง ปัญหา ปัญหาไหนที่ยังไม่เคยถูกคู่แข่งพูดถึงในโฆษณา ปัญหาไหนที่คู่แข่งโฆษณาบอกว่าแก้ได้ แต่เอาจริงๆแล้วแก้ได้ไม่ดีเท่าที่ควร ปัญหาไหนที่เกิดขึ้นเนื่องจากคู่แข่งพยายามไปแก้อีกปัญหาหนึ่ง สอง วิธีแก้ปัญหา วิธีแก้ปัญหาที่ยังไม่เคยถูกคู่แข่งพูดถึงในโฆษณา กลไกการแก้ปัญหาที่ยังไม่เคยถูกคู่แข่งพูดถึงในโฆษณา ผลลัพธ์จากการแก้ปัญหาที่ยังไม่เคยถูกคู่แข่งพูดถึงในโฆษณา ความง่ายเร็วประหยัดในการแก้ปัญหาที่ยังไม่เคยถูกคู่แข่งพูดถึงในโฆษณา สาม ข้อเสนอ ข้อเสนออะไรที่ยังไม่เคยถูกนำเสนอมาก่อน อะไรที่ใส่ลงไปในข้อเสนอแล้วทำให้กลุ่มเป้าหมายได้ผลลัพธ์ที่ดีขึ้น ตัวอย่างนะครับ ถ้าคู่แข่งร้านเสื้อผ้าพูดว่าเสื้อผ้าหลากหลาย เสื้อผ้าสำหรับผู้ชาย เสื้อผ้าสำหรับผู้หญิง เสื้อผ้าเด็ก เสื้อผ้าคนอ้วน โฆษณาร้านเสื้อผ้าของคุณควรพูดว่าเสื้อผ้าสำหรับคนผิวคล้ำ เพราะมันคือปัญหาที่ยังไม่มีใครพูดถึง สอง ถ้าคู่แข่งร้านสเต็กพูดว่าร้านสเต็กคุณภาพ ร้านสเต็กราคาถูก ร้านสเต็กเมนูหลากหลาย ร้านสเต็กเนื้อพรีเมียม โฆษณาร้านสเต็กของคุณควรพูดว่าสเต็กที่ย่างไฟ สี่สิบเจ็ด วินาทีเป๊ะ เพราะมันคือกลไกการแก้ปัญหาที่ยังไม่ถูกพูดถึง สาม ถ้าคู่แข่งโรงแรมของคุณพูดว่าโรงแรมติดทะเล บรรยากาศดีฟรีอาหารเช้า เช็คอินรวดเร็วทันใจภายใน ห้า นาที โฆษณาโรงแรมของคุณควรพูดว่า วิดีโอคอลเข้ามาดูบรรยากาศได้แบบเรียลไทม์ เพราะมันคือข้อเสนอที่ทำให้กลุ่มเป้าหมายพอใจกับผลลัพธ์มากขึ้น ไอ เอ็น ซี Tips จะสร้างความแตกต่างให้ได้ก่อนอื่นต้องรวบรวมข้อมูลครับ หนึ่ง กดไลค์เพจ Facebook คู่แข่ง คุณจะได้เห็นโฆษณาของคู่แข่งแล้วรู้ว่าเขากำลังพูดอะไรอยู่ สอง เข้าร่วมกลุ่ม Facebook ที่เกี่ยวข้องกับสินค้าของคุณ คุณจะได้รู้ว่ากลุ่มเป้าหมายยังติดขัดปัญหาอะไร ทำไมเขาถึงยังไม่ได้ผลลัพธ์ที่ต้องการ สาม เสิร์ช Google หาบล็อก หรือกระทู้บ่นในพันทิป ดอท คอม เช่นกันครับ จะได้รู้ว่ากลุ่มเป้าหมายยังติดขัดอะไรอยู่ ทำไมเขาถึงยังไม่ได้ผลลัพธ์อย่างที่เขาต้องการ จากนั้นค่อยมาหาความแตกต่างโดยไล่จากปัญหาวิธีแก้ข้อเสนอ ถ้ามีปัญหาที่ยังไม่ถูกเอ่ยถึง ให้คุณแตกต่างด้วยปัญหาซะ ถ้าปัญหานั้นถูกพูดไปหมดแล้ว หรือว่าคุณคิดไม่ออก ให้คุณแตกต่างด้วยวิธีแก้แทน และเช่นเดียวกัน ถ้าวิธีแก้ถูกพูดไปหมดแล้ว ค่อยมาแตกต่างด้วยข้อเสนอครับ ความจริงแล้วยังมีอีกหลายมุมที่ควรจะต้องทำให้แตกต่างครับ แต่เราจะไปดูตัวอย่างกันอีกทีในส่วนที่สามนะครับ สำหรับส่วนที่สองก็จะจบลงตรงนี้ หวังว่าคุณจะทำการบ้าน และได้ข้อมูลเกี่ยวกับธุรกิจของตัวเองจนพร้อมเขียนโฆษณาแล้ว บทหน้าเป็นต้นไป ไปเริ่มลงมือเขียนโฆษณากันครับ